ไม่โกหกใคร ใจไม่ทำบาป ไม่โกรธใคร อยู่แบบพระ อยู่สิบห้าวันก็อยู่แบบนั้น นั้นก็ถือว่าการบวชเป็นพระเป็นของที่ทำได้ยาก เพราะว่าคนส่วนใหญ่อยู่กับความโกรธความโลภความหลง นั้นพอเราบวชเป็นพระแล้ว ช่วงใดที่เราเผลออยากคิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดี ขอให้เราก้มดูจีวร เนี่ยนายจ่าคนนั้นถ้ามันมีความเป็นพระใน ในใจนะมันยิงกันเองทำไม เขาให้งบประมาณไปซื้อปืนไว้ยิงข้าศึก เอามายิงคนธรรมดา เสียศักดิ์ศรีหมด นั้นเป็นพระเราก็เหมือนกัน ถ้าเราไปเที่ยวไปโกรธชาวบ้าน เสียศักดิ์ศรีหมด เราบวชเพื่อเอาชนะความโกรธ เอาชนะความโลภ เอาชนะความหลงในใจของตัวเรา ไปชนะคนอื่นไม่เก่งจริง ต้องชนะใจตนเอง เพราะนั้นถ้าเราเอาชนะใจตัวเองได้เมื่อไหร่ นั่นแหละพระอยู่ตรงนั้น ทำยากแต่ว่าถ้าตั้งใจทำทำได้ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำก็ทำยากหน่อย ต่อไปทำเครื่องหมายนะ ถึงโน้นก่อน อันนี้ก็เรียกว่าผ้าสังฆาติ อิมังปินทุกัปปังกโรมิว่าตามหลวงพ่ออิมัง
อิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กะโรมิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
ปิอิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กะโรมิ
ตติยัม
ตติยัง
ปิอิมัง
ปิอิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กะโรมิ
เราชื่อเล่นว่า
ชื่อเสงครับตัว
เอสไหม
แซดครับ
เอส โอเค เอาจับสองมือ อิมัง
อิมัง
สังกาติง
สังฆาติง
อธิษฐามิ
อธิฏฐามิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
ปิอิมัง
สังกาติง
สังฆาติง
อธิษฐามิ
อธิฏฐามิ
ตติยัม
ตติยัง
ปิอิมัง
ปิอิมัง
สังกาติง
สังฆาติง
อธิษฐามิ
อธิฏฐามิ
อ้าวตรงนี้อิมัง
อิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กะโรมิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
ปิอิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กะโรมิ
ตติยัม
ตติยัง
ปิอิมัง
ปิอิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กะโรมิ
จำไว้นะของเรา มืออิมัง
อิมัง
อุตตรสังฆัง
อุตตรสังฆัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
อุตตรสังฆัง
อุตตรสังฆัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ตติยัม
ต ติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
อุตตรสังฆัง
อุตตรสังฆัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ที่ผ้าคลุมสบงที่ขอบเข้ามา ด้านใน อิมัง
อิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กโรมิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กโรมิ
ตติยัม
ต ติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
ปินทุกัปปัง
ปิณฑุกัปปัง
กโรมิ
กโรมิ
อิมัง
อิมัง
อันตวรสกัง
อันตวรสกัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
อันตวรสกัง
อันตวรสกัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ตติยัม
ตติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
อันตวรสกัง
อันตวรสกัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ยกบาตร อิมัง
อิมัง
ปัตตัง
ปัตตัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ทุติยัม
ทุติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
ปัตตัง
ปัตตัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
ตติยัม
ต ติยัง
ปิอิมัง
อิอิมัง
ปัตตัง
ปัตตัง
อธิฏฐามิ
อธิฏฐามิ
นี่เรียกกันว่าของใช้ของพระมีอยู่แปดชิ้น ก็เรียกว่าอัฐบริขาร หนึ่งสังฆติ สองอุตราสงฆ์สามอันตรวาสก สี่ประคตเอวคือเข็มขัด ห้าบาท หกเข็มด้ายไว้เย็บผ้าตอนชำรุด เจ็ดมีดโกนแปด ที่กรองน้ำอันเล็กๆเพราะพระแต่ก่อนอยู่ตามป่าจะดื่มน้ำในลำห้วยต้องกรองซะก่อนไม่นั้นมันติดแมลงเข้าไป แปดอย่างเท่านั้น เพราะนั้นช่วงเราบวช ของใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์อย่าเที่ยวไปพกทั่วทุกหนทุกแห่ง ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเก็บไว้ที่ห้อง ใช้ยามจำเป็นเท่านั้นอย่าอยู่กับมันมากเกินไป เอาเวลามา สวดมนต์มานั่งสมาธิเพราะว่าเราบวชระยะสั้น ถ้าเอาเวลาไปทำอย่างอื่นเสียเราจะได้บุญน้อย ขอให้ตั้งใจ เสร็จพิธีนะต่อไปก็ไปที่พักจะได้เตรียมตัวทำวัดยังเหลือเวลาอีกสิบนาทีไป